กดเนี่ยครับแล้วก็สะบัดเลยสะบัดนี่ต่อพี่แอร์เลยนะครับนี่มีน้องแบงค์ให้กำลังใจอยู่นะครับ
นี่ เลือก
<laughs> ต่อแล้วครับเสร็จนะครับผมขอบคุณพี่แอร์จริงๆครับวันนี้มาช่วยน้องสอนลูกค้าถึงทั้งสองคนแล้วนะครับ นี่ก็มาเริ่มเล่นใส่กับ 2 Pro กับตัว Smart Controller นะครับก็ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ใหม่หมดเลยครับ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ใช่อัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ใหม่คือทำให้เป็นแบบสวยๆเลยแบงค์มาดูได้เดินมาดูด้วยกันได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับมาช่วยกันนะครับลูกค้ามาช่วยกันสอนเองอย่างเงี้ยโอเคนะครับทำให้น้องบอยสนุกหน่อยนะครับเนี่ยครับ นะครับอันนี้วันนี้ professional นะครับคงไม่ต้องสอนอะไรแล้วครับเนี่ยครับปล่อยคือให้พี่แอร์แกลอง
เรา
test รีโมทครับ
บินกันวันนั้น
ใช่ครับนี่อันนี้ขออนุญาตนะครับให้เห็นนี่
ทีเดียว
Smart Controller นะครับอันนี้ครับ นี่ Smart Controller นะครับขอ Smart Controller ของพี่แอร์นะครับวันนี้เปลี่ยนจากวันนั้นเป็นรีโมทธรรมดานะครับนี่ set up Smart Controller ให้ใหม่นะครับ ของพี่แอร์ผมจะไม่ให้ return to home นะครับเดี๋ยวจะให้บินไปเองกลับไปเองก็หัดไปด้วยก็ดีน้องแบงค์ใกล้ก็ว่าทำไมไม่มีเสียง
เงียบจัด
ไหนกดใหม่พี่แอร์อีกทีหนึ่งยังไงก็ว่าไหนไหนไหน
อ่า มันเงียบจังวะ
ขอฟังเสียงชัตเตอร์หน่อย
เดี๋ยวกันนะเปลี่ยน stop ก่อน
อีกทีหนึ่งพี่แอร์อีกทีหนึ่งครับนะครับ ชัตเตอร์ โอเค
โอ้โหโอเค
นั่นแหละพี่แอร์ได้แล้วเนี่ย
แจ๋ว
นะครับเนี่ย
มา
2 Pro นะครับวันนี้เนี่ยพาพี่แอร์ set up นะครับเรียบร้อยนะครับเสร็จดูบินครับดู
เออแม่งมันดีว่ะตัวใหญ่
บินเป็นโดรนซิ่งเลยนะครับ
ตัวแม่งใหญ่ดี ตัวแม่งใหญ่แม่งบิน
อันนี้มันก็ 4เซลล์นะครับมันก็ถือว่ามันก็จะสปอร์ตหน่อยมัน 4เซลล์นะครับ
นุ่ม อ่า สปอร์ตลองสปอร์ตดู หมุนกันนะปึ๊บ
อัดเลยสปอร์ตแล้วก็ บินไปโมนั่นแหละพี่อาร์นั่นแหละอัดเลยสปอร์ต
นี่อะไรวะ sport mode โอเค
นั่นแหละ
โอเค record กันนะ
ค่อยๆฝึก train นิดนึงครับพี่แอร์ครับการเล่นกล้องนะครับเรื่องตั้งข้อกล้อง manual อะไรอย่างเงี้ยครับพี่แอร์จะค่อนข้าง
Video size
professional นะครับได้เพราะพี่แอร์แกอยู่แกถ่ายงานอยู่แล้วนะครับ
ต้องไอ้นี่ไง อันนี้มันเข้าไปตรงไหนวะ
อย่างสะใจเลยโล่งพี่แอร์ไปเลยครับโล่งโล่ง นะครับ
ไหนวะเดี๋ยว
นี่ครับนี่
ขอเป็นวิดีโอก่อนนะ
นั่นแหละครับซัดไปโดนซิ่งนะครับ
เสาไฟไม่สูง
นี่ครับซัดแกซัดเต็มที่นะครับ เอาความสูงไปก็90พอดีนะครับ ซัดความสูงไป90บินไปเกือบ200กว่าเมตรนะครับในหมู่บ้านนะครับพี่แอร์ซัดเต็มที่จริงถือว่าได้ลอง smart ได้เต็มที่นะครับ
อ่า
ก็อีกอย่างไงก็ควรบินที่โล่งๆนะครับเนี่ยเพราะว่าเนี่ยวันนี้พี่แอร์แล้วก็ทั้งน้องแบงค์คือพวกเราบินกันในที่อับสัญญาณนะครับมันก็จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับนี่นะครับ training มาให้อย่างดี training มาให้อย่างดีนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ครับค่อยๆโอเคนะครับ
ตกใจนิดหน่อย
ใช่ ขอบคุณพี่แอร์มากๆนะครับวันนี้ทั้งมาช่วยแล้วก็มาสอนมาทุกอย่างนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ได้น้องเทนมีอะไรก็อยู่กับน้องไง
ครับ
เออปลอดภัย
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับผม